World Star Academy ได้พัฒนาการเรียน online สอง รูปแบบด้วยกัน แบบ Video Live และ Video Lesson ค่ะ แบบที่ หนึ่ง Video Live คือการที่คุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียน และนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน แล้วก็เรียนกันผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งคุณครูกับนักเรียนจะเห็นหน้ากันและพูดคุยกันได้แบบ Real Time ก็คือเรียนกันแบบสดๆเลยล่ะค่ะ เพียงแค่นักเรียนมีอุปกรณ์ สอง ชิ้นเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ เครื่องหนึ่งเอาไว้เปิดแอปพลิเคชันเพื่อพูดคุยกับคุณครู อีกเครื่องหนึ่งเอาไว้เปิดเพลงในกรณีที่ต้องใช้เพลง เท่านี้ก็เรียนได้แล้วค่ะ
เอาเสียงกลมๆ แล้วก็ก้องๆสำหรับคำที่เราต้องใช้พลังเสียง
I need to see his face. I need to understand why you and I came to an end.
เย้ เก่งมาก สุดยอด
ส่วนการเรียน online รูปแบบที่ สอง ก็คือ Video Lesson ค่ะ ซึ่งทาง World Star Academy ได้พัฒนาหลักสูตรนี้มาเป็นเวลาถึง สิบ ปีแล้วนะคะ ครูแพมได้สอนร้องเพลงผ่าน Video Lesson ให้กับนักเรียนจากทั่วประเทศไทยแสนกว่าคน และก็ได้รับคำชมอยู่เสมอนะคะว่าเรียนแล้วได้ผลเก่งจริง และบางคนประกวดร้องเพลงยังได้รางวัลด้วยล่ะค่ะ การเรียนแบบ Video Lesson จะเป็นการเรียนแบบ two way communication นะคะ เพราะว่าเมื่อนักเรียนได้รับ Video Lesson ไปฝึกฝนที่บ้านแล้ว นักเรียนจะต้องถ่ายวิดีโอการฝึกฝนส่งมาให้คุณครู และคุณครูจะถ่ายวิดีโอกลับไป บอกคอมเมนต์ให้นักเรียนได้สามารถปรับปรุงและก็พัฒนาตัวเองได้ด้วยล่ะค่ะ นั่นหมายความว่านักเรียนจากทั่วประเทศไทยและทั่วมุมโลกเลยนะคะ สามารถเรียนร้องเพลงกับครูแพมได้แล้ว และเรียนกับคุณครูมืออาชีพของ World Star Academy ได้ทุกคนทุกวิชา ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง เต้น การแสดง การพูดและบุคลิกภาพ เดินแบบ กลอง กีตาร์ เปียโน และแต่งเพลงค่ะ การเรียน Video Live และ Video Lesson กับ World Star Academy ทั้งง่าย สะดวก สบาย ไม่ต้องเดินทาง ได้ผลและก็สนุกมากๆด้วยล่ะค่ะ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไปโดยที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะคะ ทุกคนทุกวัยสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาและทุกที่ค่ะ สนใจเรียน Video Live และ Video Lesson กับ World Star Academy ทักมาได้ใน Inbox ของ Facebook World Star Academy โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 เก้ แปด เจ็ด แปด เก้า หรือว่า ไลน์ มานะคะที่ ไลน์ at World Star Academy ค่ะ แล้วมาเรียนออนไลน์กันนะคะ
รับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าเด็กๆ ไม่ควรหยุดเรียนรู้นะคะ
เรียนออนไลน์ สะดวก ปลอดภัย ได้รับประสบการณ์ใหม่
มาเรียนเต้นออนไลน์กับ World Star Academy กันเยอะนะคะ
มาเรียนเต้นออนไลน์กับพวกเรา
ในแบบ Video Live และ Video Lesson
ที่ World Star Academy
ที่ World Star Academy